ทองที่ปิดอะแป๊บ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 ขึ้นมาทีละหน่อย
อ๋อเนี่ยขนลุกเลยครับ
โอ้เนี่ยหลวงพ่อแพรให้อภัยเนี่ยทองปอดดำปีเลยหมดทั้งสองปอด
หมดแล้วดำไปหมด สวัสดีครับผมโภชน์ พิกุลทองนะครับในช่องโภชน์ พิกุลทอง YouTube นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์นะครับนะพี่ชายของผมนะครับนะตัวตึงสายเหนียวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะพี่เกรียงไกรเปียอยู่นะครับประสบการณ์มากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องวันนี้นะครับผมจะให้เล่านะครับประสบการณ์พระสมเด็จพิมพ์ฐานสิงห์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับปี 2515 มีประสบการณ์อย่างไรนะครับสวัสดีครับพี่
เนี่ยคล้องมาเนี่ยตอนแรกก็ไปดูที่วัดไม่มีตังค์เช่าตอนเด็กอ่ะ
ครับ
ไอ้ฐานหลวงพ่อบอกว่าถ้ากลับไปนะถูกหวยเช่านางกวัก5
ครับ
บาทก่อนนะถูกหวยแล้วก็กลับไปเอา
ก็ไปเอานี้
แล้วก็คล้องมาแต่เด็กเลยแล้วตอนนี้วันนั้นที่ประสบการณ์เนี่ยที่โดนไปไหนนี่จะปลอดภัยอยู่ตลอดเลยนะขนาดไป ชลบุรีไปอยู่ดงนักลงเลงตามผู้หญิงไปอ่ะเขาจะกระทืบฝังยังรอดมาได้ครับเนี่ยจะติดตัวไป
ครับ ครับ
ตอนสมัยเรียนมหาลัย
ครับ
แล้วตอนนี้ วันที่ประสบการณ์เต็มๆคือ วันมั่นน้องสาวลูกอาเนี่ย
ครับ
ก็จะพวกน้องเขยก็เพื่อนกันเนี่ยเป็นคนเทพก็พาเพื่อนไปวัดพิกุลกันทีนี้พอไปถึงวัดพิกุลเสร็จ ไอ้พวกพี่น้องก็เช่าน้าไอ้นี่เสือกตะโกนเลยบอกเฮ้ยมึงจะบ้าไงพระอีพระกูลเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้หรอกโอ้เราก็บอกหลวงแพรนั่งอย่างนั้นนะเฮ้ยไม่สนใจ
อืม ครับ ครับ
กลับมาก็เลยไอ้คนขับ ก็เหยียบมา 104รถโตโยต้าเบนซินนะไฮลักซ์เบนซิน
รถอะไรพี่ ครับ
นะไม่ใช่ดีเซลนะ
ครับ
104มาถึงออกมา ทางไม่ดีก็วุบวุบวุบคุมรถไปได้ก็แถ ไปชนต้นมะขามเทศขนาดนี้ข้างทาง
อ๋อมันร่อนเลยรถมันร่อนเลยนะ
ร้อนตึ้มโอ้โหก็สูงแม่ข้างๆนี่จากนี่ไปอยู่ประมาณนู่นนะ
อ่าใช่ ดันรั้วเลย
โอ้ย ไม่รู้รถไปไงคือพอเราเห็นแล้วเราก็ดูไมค์เพราะเรานั่งอยู่กระบะ
ครับ
ไอ้พวกคนอื่นก็นั่งเนี่ยแล้วก็กอดเด็กผู้หญิงไว้คน
อ๋อพี่ไก่แกกอดเด็กผู้หญิงไว้คนหนึ่งอืม
นั่งอยู่ข้างหลังดูแลเด็กอยู่คนแต่นี้เราเห็นแล้วเราไม่ดีเราก็กอดเลย
ครับ
ฟุบเห็นว่าเข้าจะชนต้นมะขามเทศแล้ว
ครับ
ก็กำผ้าของแพรที่คอย
องค์นี้นะ
ตรงเนี้ย
ครับ
บอกพ่อแพรช่วยด้วย
ครับ
วูบหายไปเลยไปรู้สึกเตียวกลางทุ่งรถยับทั้งคันเลย
คือมืดไปเลย
แต่เจ๊ มืดไปเลยเพราะเนี่ยแวบเลย เริ่มไม่รู้สึกตัวพอตื่นมาโอ้โหของกระจุยกระจายมาเสร็จแล้วลุกมาเด็กก็
ยังอยู่กับเรา
อยู่กับเราแต่ก็เจ็บนิดนึง
ครับ
เรานี่แบบเป็นเขียวค้ำรอบคอเลยเหมือนหัว
สร้อยเส้นนี้อ่ะ
ไม่ใช่เหมือนกับคนเรากระแทกอ่ะ
อ่าครับ
เหมือนเป็นสร้อยคอเขียวรอบคอเลยนึกออกไหม
อ่าอ่าอ่าครับ ครับ
เขียวปีเลยรอบคอเลย
ครับ ครับ
น่าจะคอเหมือนคออยากหักแล้วก็ลุกมาคนอื่นก็สลบหมดเราก็ตามพอดีชาวบ้านเขามาก็บอกไปตามรถมาก็ส่งโรงพยาบาลแล้วก็
ส่งเอาใครไปส่งพี่
พวกญาติๆที่อยู่ในรถคันเดียวกันเจ็บเกือบทุกคน
ครับ แล้วใครเจ็บหนัก
ก็คือไอ้คนที่เพื่อนเราเจ้าบ่าว
ไอ้คนที่พูดเนี่ยนะ
คนที่มา
คนที่พูดว่าพระอิฐพระปูนนะนะ
น่ะเจ็บที่โครงนั่นเลย
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อย เขาก็ไม่ได้เอ็กซเรย์เขาก็เอาเห็นว่าไม่มีบาดแผลไง
ครับ
เขาก็ให้ไปนอนไอ้เพื่อนเราก็จะแย่เราก็บอกแม่ยายบอกอาบอกไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนแพในตลาด
ครับ
ไปไหว้รูปหล่อที่หน้าตึกที่ทอง 80 อะหล่ออยู่นะ
อ่าหน้าตึกหลวงพ่ออ่าครับนั่นแหละ
ก็รูปว่าปิดทองแล้วก็ยืนอยู่บนชั้น4ตึกพระแพรเพราะว่าห้องวิเศษเข้าไปจะมี5เตียง
ครับ ครับ
แต่ประตูไล่มาเงี้ยแล้วก็ดูพระอาเขาขอเข้ามาแทนทองที่ปิดเนี่ยแป๊บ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 ขึ้นมาทีละหน่อย
อ๋อเนี่ยขนลุกเลยครับ
โอ้เนี่ย ถึงชั้น4อ่ะข้ามหัวเราอยู่หน้าประตูอ่ะ
<laughs> โอ้ขนลุกขนลุก
แล้วก็ลอยแวบๆไปตกหน้าเตียงไปตกที่ปลายตีนเตียงบนตัวมันอ่ะ
<laughs> ครับ
เราหันดูเราดูตลอดเห็นตั้งแต่ว่ามันแปลกใจทำไมมันขึ้นมาวะแป๊บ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 
ปิวขึ้นมาแป๊บแป๊บเลย
แป๊บแป๊บนานกว่าจะถึงนะ
ครับ
ไอ้เราก็ทำไมไม่หล่นแล้วเฉียงจากนู่นมาเนี่ยขึ้นมา
ครับ
แล้วแถมเข้าไปในห้องไปตกที่เตียงแล้วก็มองตามแล้วบอกช่างไม่ตายหรอก หลวงพ่อแพรให้อภัยเนี่ยทองอากูปิดข้างล่าง
อ่า
ลอยมาถึงเตียงมึงอ่ะปาฏิหาริย์กูรู้แล้วว่าท่านบอก
อ่าขึ้นมาได้ยังไง
แล้วก็พี่ชายมันก็ตอนนั้นยังเป็น พันเอกพิเศษ
<laughs> ครับ
โดนแป๊กอยู่กบฏไง
ครับ
พี่ธงและพี่ชายแต่ตอนปลดเป็นนายพลแล้ว
ครับ
ก็เอารถจากเลิศศิลป์ที่กรุงเทพมาโรงพยาบาลเลิศศิลป์มารับตัวไปพอไปถึงเลิศศิลป์เขาเอ็กซเรย์ปอด2
ครับ
วันนะปอดดำปีเลยหมดทั้งสองปอด
หมดแล้วดำไปหมดเลือดมันเข้าไปข้างใน
เออ
ครับ
คือเรื่องตกไหนอ่ะนี่ หมอเลิศศิลป์บอกคุณรอดมาได้ไง
อืม
ไม่หมอยังไม่เชื่อรอดก็พอมันรอดมันไปนอน
ครับ
รักษาจนหายกลับมามันชวนนี่ไปกราบพ่อแพรเลย ก็บอกว่ามันก็เล่าให้ฟังบอกหมอเลิศศิลป์งงอ่ะไอ้ที่เลือดตกในสองวันไม่ตาย
ไม่เป็นไรด้วยไม่เป็นไรด้วยไม่ตายด้วย
ไม่ตายอ่ะ มันก็เลยกลับมากราบเลย
อืม
บอก
ไปขอสมาลาโทษเลย
กลับมากราบ
อืม
แล้วแผลเลยพอมันหายมันมาบอกเฮ้ยไอ้เกียงมึงไปกูไป กราบมาแผล
กราบหลวงพ่อแพร
ยอม
ครับนี่ครับนี่คือ
เออ
ประสบการณ์จริงนะครับนะจากพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อแพรนะครับนะ
อืม อืม เนี่ยแล้ว
รุ่นฐานสิงห์นะครับปี 2515นะครับ
แล้วไม่เป็นไรหนักทั้งคันรถเหมือนกับเราบอกเนี่ยเหมือนจะคุมได้ทั้งคันรถ
ครับ คุมได้ทั้งคันรถเลย
แต่ไอเด็กที่อยู่กับเราเนี่ยที่เรากอดว่าไม่เคยเจ็บเท่าไหร่แต่คนอื่นเจ็บหมด เรียกไว้แต่เจ็บหนักคนเดียว
นี่ ครับนี่นะครับนะประสบการณ์จริงนะครับจากตัวตึงสายเหนียวนะครับ
เนี่ยขอให้บอกท่านนะ
นะของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะพี่ชายของผมเองครับ
คุมได้ทั้งคันรถนะดูแล้วคุมได้ทั้งคันรถ
ประสบการณ์พระเครื่องนะครับของหลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทองนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับนะเรามาฟังกันนะครับนะว่าพี่ชายของผมนะครับจะมาเล่าประสบการณ์นะครับหนังเหนียวเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ